สวัสดีเด็กๆนะคะ พบกันอีกครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสองกับคุณครู sunisa saibua นะคะ วันนี้เรายังเรียนในเรื่องพันธุกรรมอยู่นะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมนะคะ เป็นหัวข้อที่สามนี้นะคะเด็กๆ สำหรับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมนะคะ ก่อนอื่นมาดูรูปก่อนนะคะ ในธรรมชาติมักจะพบสัตว์ที่มีลักษณะแตกต่างจากสัตว์ทั่วไป เช่น จิ้งจกสองหางรูปนี้นะคะ หรือเต่าสองหัว อ่า หรือ สัตว์ที่มีผิวเผือกนะคะ คุณยกตัวอย่างเช่น กวาง สุนัข ลิง สิงโต หรือแม้แต่เต่า พวกนี้นะคะ เป็น เป็นสัตว์ผิวเผือก ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากสัตว์โดยทั่วไป หรือแม้แต่ในมนุษย์ก็พบลักษณะผิดปกติ เช่น มีนิ้วเกิน ตัวเตี้ยแคระ ซึ่งลักษณะที่ปรากฏออกมาเหล่านี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เด็กๆ การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม เอ่อ เรียกอีกอย่างว่าการกลาย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า mutation เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงลำดับนิวคลีโอไทด์ของ ดี เอ็น เอ ถ้าเด็กไม่รู้จักนิวคลีโอไทด์ เด็กๆกลับมาดูรูปนี้นะคะ นิวคลีโอไทด์ก็คือลำดับ ลำดับโปรตีนนะคะ ที่นี่นี่ชี้คือมีสีแดง สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น เป็นเส้นๆอยู่ในเกลียวของ ดี เอ็น เอ ซึ่งถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลง มันขยับ มันหายไป หรือมันต่อกันใหม่ การมันเพิ่มขึ้นมาใหม่ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยีน แล้วก็ส่งผลทำให้ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตลักษณะใหม่ ซึ่งแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเดิม อันนี้เรียกว่า mutation หรือการกลายนะคะ ย้ำอีกครั้งคือการเปลี่ยนแปลงลำดับนิวคลีโอไทด์ของ ดี เอ็น เอ ให้เด็กไม่รู้นิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์อยู่ตรงนี้นะคะ ที่รูปที่ครูชี้นี่นะคะ ซึ่งเด็กเรียนมาแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยคือโครโมโซม โครโมโซมจะอยู่ในเซลล์ เซลล์สีม่วงๆนี้นะคะ อ่า ทีนี้โครโมโซมเนี่ยเกิดจากเกลียวของ ดี เอ็น เอ ซึ่งมีเป็นสายๆพันกันอยู่ ข้างในของ ดี เอ็น เอ มันจะต่อกันด้วยนิวคลีโอไทด์นะคะ การเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม ก็ที่เรียกทับศัพท์ว่า mutation หรือการกลายมีอยู่สองระดับนะคะ นั่นก็คือระดับยีน แล้วก็ระดับโครโมโซม เด็กๆรู้เนาะ โครโมโซมรูปนี้ค่ะ เป็นแท่งๆ ส่วนยีนเป็นองค์ประกอบของ ดี เอ็น เอ ซึ่ง ดี เอ็น เอ เป็นองค์ประกอบของโครโมโซมอีกทีนึง ฉะนั้นยีนต้องเล็กกว่านะคะ โครโมโซมจะใหญ่กว่าเนาะ อ่า อันนี้รู้แล้วนะคะว่าการกลายหรือ mutation หรือการเปลี่ยนแปลง พันธุกรรมเนี่ยมีสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละอย่างเป็นยังไง มาดูการกลาย mutation ระดับที่หนึ่ง นั่นก็คือระดับยีนก่อนนะคะ การ mutation ระดับยีน ความหมายของเขาคือการเปลี่ยนแปลงลำดับนิวคลีโอไทด์ในสายของ ดี เอ็น เอ จำได้ไหมคะ เมื่อกี้สไลด์ต้นๆครูสอนเรื่องนิวคลีโอไทด์ไป นิวคลีโอไทด์คือที่ครูชี้นี่นะคะ ก็คือ ดี เอ็น เอ เขาจะเป็นเกลียวพันกัน แต่ว่าตัวเชื่อมข้างในของเขาเรียกว่านิวคลีโอไทด์ นะคะ ทีนี้ค่ะ เวลาที่การเปลี่ยนแปลงลำดับนิวคลีโอไทด์ในสาย ดี เอ็น เอ จะทำให้ยีนเปลี่ยนด้วย ถ้าในมนุษย์จะพบความผิดปกติ เช่น โรคโลหิตจางจากเม็ดเลือดแดงรูปเคียว นะคะ เม็ดเลือดแดงรูปเคียวนี่ก็คือมันรูปร่างผิดปกตินะคะ เด็กๆเอ่อคือไม่สามารถเป็นรูปร่างไม่ปกติ ของเม็ดเลือดแดง ซึ่งทำให้ไม่สามารถลำเลียงแก๊สออกซิเจนได้ตามปกติอ่ะเด็กๆดูรูปนี้นะคะ ปกติเม็ดเลือดแดงปกติจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนโดนัทบุ๋มตรงกลาง ตรงกลางนี่ก็จะเป็นตัวพาออกซิเจนไป แต่ว่าถ้าสมมุติว่า mutation ก็คือการกลายก็คือการเปลี่ยนแปลงระดับยีนเนี่ยทำให้เกิดความผิดปกติของมนุษย์ก็คือทำให้เกิดเซลล์เม็ดเลือดแดงรูปเคียวคือแบบนี้นะคะ รูปเคียวนะคะเนี่ยค่ะ รูปเคียวนี่ก็คือไม่สามารถนำพาออกซิเจนได้ เมื่อไม่สามารถนำพาออกซิเจนได้ ก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจางนะคะ ก็ทำให้เกิดโรคเลือดจาง ซึ่งโรคนี้มันเป็นระดับยีน เราจะรักษาไม่ไม่ได้นะคะ เด็กๆ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ หมอไม่สามารถรักษาได้นะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับยีนหรือพันธุกรรมนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงหรือการกลายหรือการ mutation ระดับยีน ความหมายของเขาก็คือการเปลี่ยนแปลงลำดับนิวคลีโอไทด์ในสายของ ดี เอ็น เอ ครูยกตัวอย่างความผิดปกติ เช่นโรคโลหิตจางจากเม็ดเลือดแดงรูปเคียวนะคะ เมื่อกี้สไลด์ที่แล้วนะคะเป็นการ mutation หรือการกลายระดับยีน ต่อไปจะเป็น mutation ระดับโครโมโซม เด็กรู้จักโครโมโซมเนาะเป็นแท่งๆ ข้างในก็คือมีสายของ ดี เอ็น เอ พันเป็นเกลียวอยู่นะคะ ทีนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมจะมีสองแบบหรือสองลักษณะ เดี๋ยวครูจะพูดไปทีละแบบนะคะ แบบแรกหรือลักษณะแรกคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ รูปร่างของโครโมโซม ปกติแล้วโครโมโซมเด็กรู้เนาะเหมือนรูปปาท่องโก๋แปะติดกันสอง สองแท่ง อันนี้เรียกสองแท่ง นะคะ หรือหนึ่งคู่นั่นเอง ทีนี้ถ้ามันเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ก็คือว่าเช่นหายไป หายไปนิดนึง ขาดหายไปหรือเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้ลักษณะที่ออกมามันผิดปกตินะคะ ไอ้พวกนี้มันจะผิดปกติ ก็คือจะไม่ใช่คนปกติแน่ๆนะคะ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของโครโมโซม ก็เช่นกลุ่มอาการคริดูชา คริดูชา หรือเรียกอีกอย่างว่า cat cry syndrome ก็คือเวลาเขาร้องไห้เด็กเด็กทารกที่เกิดมาจะร้องเสียงเหมือนแมวนะคะ คริดูชา เป็นความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ห้าค่ะ คือมีส่วนหนึ่งขาดหายไปนะคะ คู่ที่ห้าคือตรงนี้นะคะเด็กๆ ขาดหายไปคือส่วนหัวเนี่ยค่ะหายไป พอหายไปก็เกิดความผิดปกติที่เรียกอาการนี้ว่าคริดูชาหรือ cat cry syndrome นะคะ อาการก็คือลักษณะศีรษะเล็กกว่าปกติ หน้ากลมใบหูต่ำตาห่าง ที่สำคัญคือปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนคือเรียนหนังสือไม่ได้นะคะ เสียงร้องแหลมเล็กคล้ายแมวร้อง จะพบหนึ่งในห้าหมื่นของเด็กทารกแรกเกิดนะคะ ทั่วโลกเลย แต่ว่าจะพบในเด็กชายมากกว่าเด็กหญิงนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงโครโมโซมรูปแบบที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง คือหายไปหรือเพิ่มขึ้นมานะคะมาดูต่อนะคะ mutation ระดับโครโมโซม เมื่อกี้ครูบอกว่ามันมีสองลักษณะ ลักษณะแรกก็คือชิ้นส่วนของโครโมโซมหายไป ลักษณะของโครโมโซมเปลี่ยนแปลงไป อาจจะหายไปหรือเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบที่สอง เมื่อกี้แบบแรกนะคะ อันนี้แบบที่สองเป็นการเปลี่ยนแปลงจำนวนค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างแล้วนะคะ เปลี่ยนแปลงจำนวน ก็คือทำให้โครโมโซมเพิ่มหรือลดลงนะคะ ซึ่งแบบนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงจำนวนก็มีสองแบบ นะคะ แบบที่หนึ่งเรียกว่า aneuploidy เป็นชื่อทับศัพท์นะคะ aneuploidy เป็นการเพิ่มหรือลดจำนวนแท่งของโครโมโซม อ่าคำว่าแท่งนะคะ เด็กๆเมื่อกี้ครูบอกไปอย่างนี้อ่าเกาะติดกันแบบนี้ อันนี้คือสองแท่ง สองแท่งนะคะ โอเคโอเคนะคะ อันนี้คือแท่งที่หนึ่งอันนี้คือแท่งที่สองนะคะ มีสองแท่งนะคะเด็กๆอ่าทีนี้มันเพิ่มหรือลด จำนวนแท่ง การเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมมีสองแบบคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างกับเปลี่ยนแปลงจำนวน แต่ทีนี้เปลี่ยนแปลงจำนวนก็มีสองแบบ นั่นก็คือเปลี่ยนแบบ aneuploidy aneuploidy เป็นการเพิ่มหรือลดจำนวนแท่งของโครโมโซม กลุ่มอาการที่พบเช่น กลุ่มอาการพาทัวและกลุ่มอาการดาว มาดูกลุ่มอาการพาทัวก่อน พาทัวโครโมโซมคู่ที่สิบสามเกินมา นั่นก็คือเพิ่มขึ้นมาหนึ่งโครโมโซม นี่นะคะเด็กๆ นี่นะคะคู่สิบสามมันต้องมีแค่สองแท่ง แต่ตอนนี้มันมีสามแท่งอยู่นะคะ พอมันเกินมาก็ทำให้เกิดปัญญาอ่อน ปากแหว่ง เพดานโบหูหนวก นิ้วเกิน ตาพิการ ตาบอด ส่วนใหญ่คลอดออกมาแล้วก็จะเสียชีวิตนะคะ กลุ่มอาการพาทัวจะพบได้หนึ่งในห้าหมื่นของทารกแรกเกิดนะคะ เรายังอยู่ใน การเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมลักษณะที่สองนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงจำนวนโครโมโซม แต่จำนวนโครโมโซมเนี่ยแบ่งเป็นลักษณะแรกอีกทีนึงก็คือ aneuploidy นั่นก็คือเพิ่มหรือลดจำนวนแท่งนะคะจำนวนแท่งของโครโมโซม เมื่อกี้มีอาการพาทัวครูพูดไปแล้ว นะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มอาการดาวค่ะดาวซินโดรมนะคะ โครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งโครโมโซมอ่าก็คือเกินมาหนึ่งแท่งนี่นะคะ คู่ยี่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ มันต้องมีสองแต่มันเกินมาหนึ่งก็ผิดปกติละ ก็คือทำให้คนที่เป็นโรคนี้เตี้ย จมูกแบนตาห่าง หางตาชี้ขึ้น ลิ้นโตคับปาก นิ้วมือสั้น ป้อม หัวใจพิการปัญญาอ่อน อายุสั้น นะคะ แล้วหน้าตาจะเหมือนกันทุกชนชาติเลยนะคะสำหรับกลุ่มอาการดาวนะคะ พบหนึ่งในแค่แปดร้อยคนของทารกแรกเกิดนะคะเด็กๆ แล้วถ้าแม่มีอายุมาก โดยเฉพาะแม่ที่มีอายุเกิน สี่สิบห้า ปีขึ้นไป แล้วมีลูกก็จะเสี่ยงเป็นโรคนี้นะคะ เด็กๆอาจจะรู้จักเนาะกลุ่มอาการดาวเนาะดาวซินโดรมนะคะ มาดูต่อนะคะ เมื่อกี้สไลด์ที่แล้วพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมที่เป็นการเพิ่มหรือลดจำนวนแท่งของโครโมโซม แต่อันนี้เป็นแบบที่สองนะคะ euploidy เป็นการเพิ่มหรือลดจำนวนชุดค่ะ ไม่ใช่จำนวนแท่งนะคะจำนวนชุดของโครโมโซม แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยพบในมนุษย์นะคะ จะพบ ที่เกิดขึ้นในพวกพืช แล้วมันมีผลดีด้วยนะคะ ช่วยให้พืชมีจำนวนเยอะขึ้น ก็คือช่วยเพิ่มผลผลิตนะคะ แต่สำหรับสัตว์ถ้ามีอาการแบบนี้เมื่อเกิดแล้วอ่ะจะทำให้สัตว์ทนนั้นเป็นหมัน สัตว์ชนิดนั้นเป็นหมัน ยกตัวอย่างรูปของโครโมโซมนะคะ รูปด้านซ้ายมือของเด็กๆคือรูปที่หนึ่งนี้จะเป็นคนปกติค่ะ คือมีทั้งหมด ยี่สิบสาม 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 คู่ สี่สิบหก แท่งนะคะ เป็นปกติก็คือเป็นคู่ก็คือต้องมีแค่สองแท่งแบบนี้เนาะ แต่รูปที่สองนี่คือผิดปกตินะคะ นั่นคือจำนวนชุดมันเพิ่มขึ้นมา คำว่าชุดคือเพิ่มทุกคู่เลยค่ะเด็กๆ อ่ะอย่างคู่ที่หนึ่งมันมีสองแต่มันเพิ่มมาอีกหนึ่ง คู่ที่สองก็เพิ่ม คู่ที่สามก็เพิ่มไปจนถึงคู่ที่ยี่สิบสามก็เพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มจำนวนชุด เมื่อกี้เพิ่มจำนวนแท่งคือคู่ไหนก็ได้เพิ่มมาแท่งหนึ่งหรือหายไปแท่งหนึ่ง แต่อันนี้เพิ่มจำนวนชุดคือทุกทุกคู่ ทุกทุก คู่ของโครโมโซมจะต้องมีการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะ อันนี้เรียกว่าการเพิ่มหรือลดจำนวนชุดโครโมโซมที่เรียกว่า ยูพลอยดีนะคะ จบแล้วนะคะ อาจจะเข้าใจยากหน่อยแต่เด็กเข้ามาฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ